ลูกศิษย์คนนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่มาสักลายมือกับซินแส เนื่องจากลายมือไม่มีเส้นอะไรขึ้นเลย เส้นวาสนาก็ไม่สุด เส้นชีวิตคู่ก็ไม่ขึ้น เส้นอุปถัมภ์ไม่มี การงานการเงินทรัพย์สินไม่มีณจับปัจจุบัน อายุ 40 กว่าแล้ว ก็มาปรึกษาซินแส ซินแสได้สักลายมือให้ แต่เส้นบุญเยอะ เส้นสัมผัสมี
ภาวนาตามนะคะ
เป็นนักบุญที่ดีและเป็นนักปฏิบัติที่ดี
สายพัชรียะยะ
ชอบปฏิบัติบูชาอยู่สม่ำเสมอ
สายพัชรียะยะ
ไปวัด บำเพ็ญเพียร
พุทธังพุทธัง
บุญญาบารมีอยู่สม่ำเสมอ
นาคราช โสต
แต่เส้นวาสนา
พัทวี สายันนะ
ไม่สุด เส้นการงานไม่โดดเด่น
ยันตง ยันตัง ยันเต
บ่อสมบัติไม่มี
ขออำนาจบารมี ณต่อ
การเงินไม่มั่นคงการงานไม่มั่นคง
เส้นวาสนา เส้นอุปถัมภ์
หลังจากสนทนากันแล้ว
เส้นอำนวยการ ฐานทรัพย์
ถึงทราบว่า
ให้บังเกิด
ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตมีความวุ่นวาย
ตามสัญญาสายัตนธนะ นิรัธนะ
มากมายที่เข้ามาเนื่องจาก
โมนธนะ ประสิทธิเมนะ
เส้นยุ่งเหยิงมาก
สัญญา
ซินแสจึงได้เริ่มสักลายมือจากเส้นวาสนาให้สุดไปถึงนิ้วกลาง
สูดลมหายใจเข้าลึกๆ
และเปิดบ่อสมบัติ เส้นอุปถัมภ์
สูดลมหายใจเข้าลึกๆ
การที่มีเส้นอุปถัมภ์ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแค่การอุปถัมภ์ในเรื่องของชีวิตคู่
ขออำนวยการ
อาจจะเป็นเพื่อนอุปถัมภ์เพื่อน
ติดต่อเจรจาการค้าสิ่งใด
หรือว่ามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์
ให้ได้เส้นสองเส้นติดการเงินการทอง
ในเรื่องของการงาน
เจรจาปุ๊บก็ได้ปั๊บ
และเส้นบ่อสมบัติ เส้นการงานที่มั่นคง
เงินทองให้คล่องตัวไม่ลื่นไหล
แต่ละเส้น ที่เปิดไปล้วนแล้วมีความสำคัญกับลูกศิษย์คนนี้มาก หลังจากสักไป
เส้นขึ้นสูงมาก
ประมาณ 2 อาทิตย์มีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเกิดขึ้น
ขอทาน